พี่น้องจ๋าอยากเบิ่งอยู่บ่จ้า ยับให้อีกแน่
เป็นร้อยนะครับนอกเป็นร้อย นะครับเพิ่นตา
ร้อยชีวิตผุนได้ค่ะ
ครับตานอนนะครับนอกเสือผ้าหน้าแพร่ก็เศร้าก็ได้นี่บางส่ง
บ่แม่นตีกระปังแต่เที่ยงคืนผุนบ่นอ
ครับ พร้อมแล้วบ่นอพร้อมแล้วบ่นอนะครับนอถ้าพร้อมแล้วก็เชิญได้เลยนะครับเด้อ
ค่ะ นำโดยครูแม่หน่อยนะคะ
ท่านเอ๋ยฟังสิเว้าเรื่องเก่าที่มีมาตั้งแต่ข้าวโบราณก่อนสิเป็นเมืองบานท้าวคำผงผู้ผ้าสางเมืองอุบลตั้งแต่ก่อนเพิ่นเคยเน่าอยู่อย่างน้องบัวพุ่นแม่นลุมผู้อยู่บ่ใดย้อนศึกใหญ่มีมาจังได้ผ้าครอบครัวไผ่พ้นซุ่มเสืออพยพข้ามผู้ผาป่าใหญ่ จนมาถึงบ้านห่วยแจละแม่ใดแม่นพักเศร้า พากันล่องลักสางแปลงเมืองบอนยูหิมแม่มูนแต่นั่นเป็นสูงใดแม่นอยู่เย็น ต่อมาท่านจังใดไปขึ้นต่อกษัตริย์ไทยสร้างคุณงามความดีจนว่ามีความชอบโปรดสถาปนาให้ยศใหญ่ของเมืองเป็นพระปทุมวรราชสุริยวงศ์ให้ดังข้องเป็นเจ้า บ้านแจละแม่แต่เขายกฐานะขึ้นเป็นเมืองอุบลราชธานีศรีวนาไลแต่ดนจนวันนี้ทานเอ๋ยเฮาควรหูหากเหงาความเก่าเฮามีมาควรบูชาสำนึกเถิดพระคุณเอาไว้เกิดเป็นคนอุบลใดอย่าลืมไล่ไก่ทินแผ่นดินเกิดเฮาแต่เขามาสู้ขึ้นให้ฮุงเฮืองสั่นแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย น้อมรำลึกพระคุณอุ่น ดวงใจ ลูกหลานน้อมกราบไหว้ สำนึกในพระคุณยิ่งล้น ที่กำเนิดเกิดเป็นลูกของชาวอุบล ด้วยความกล้าหาญของบรรพชน จึงมีเมืองอุบลวันนี้ กราบปู่อัญญาเท่าท่านเท้าคำพงพระปทุมวรราชสุริยวงศ์ผู้ก่อสร้างบ้านแปลงเมือง อุบลราชธานีศรีวนาลัยเจริญรุ่งเรืองแต่เก่าการจนนานนับเนือง นามประเทืองอุบลเมือง งาม วัดวาอารามธรรมชาติงดงาม งามวัฒนธรรมล้ำค่า คนอุบลใจงามงามน้ำใจสดใสชื่นตา สืบเชื้อสายผูกพันกันมาสืบภูมิปัญญาปู่ย่าตายาย เรา ลูกหลานนารีนุกูลน้อมรำลึกเทิดทูนสำนึกคุณมิเคยเสื่อมกาลจงปกปักรักษา คุ้มครองลูกหลานหญิงชายสุขร่มเย็นอยู่ดีตลอดไป อุบลยิ่งใหญ่ชั่วดินและฟ้า เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลบรรจบครบ 72 พรรษา ปวงข้าพระพุทธเจ้าพระสงฆ์นิกรชาวอุบลราชธานีทุกหมู่เหล่า ขอน้อมเกล้าถวายพระพรชัยมงคลด้วยความจงรักภักดี ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน มาที่ปวงพ ย่อนอลาแม่นมือนอมปนงก้อนผาไว้บังคมใต้ฟ้าละอองธุลีพระบาทวโรกาสเฉลิมพระชน พอหลวงไทยเฮานา โอ้นอสุภเลิกนอแม่นเบิกฟ้า72 พรรษา มิ่งมหาแห่งมงคลการทุกสถานพ้องไทยทั่วแคว้นแต่ซองยืนเท่าไว้ พระพรชัยมงคล ยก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 โอ้นอขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่ง เจริญพระชนมันยืนยังยืนยาวนานพระผู้บานพระไทยพองแผ้วเกษมยิ่งนับอนันต์ มิ่งขวัญปองชนไทย ยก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 โอ้นอพระบารมีองค์เหนือหัวเจ้า แผ่ขจรโปกไปไทยทั้งแผ่นดิน ทั่วทดินต่างปีติน้อมจอมไทยด้วยภักดี พระบารมีคุ้มไทย ขอพระองค์ทรงพระเจริญ เมืองแห่งดอกบัวงามแม่น้ำสองสีมีป่าแสบหลายหาดทรายแกงหินหินไทยนักปราชญ์ห้อยราชไฟถ้ำงามลำเทียนพรรษาผาแต้มก้อนประวัติศาสตร์ฉลาดพุ่มปัญญาทองถิ่นดินแดนอนุสาวรีย์คนดีศรีอุบล เปิ้นเวินละเปิ้นเปิ้นเปิ้นเวินเปิ้นเวินละเปิ้นเวินเปิ้นเวินไปบ่ไปสันบ้านน้องเมืองอุบ อุบลละแม่นเมืองคนโก อุบลละแม่นเมืองคนโกปะโทปะโทละมีแต่ผู้เป็นเวินปะโทปะโทละมีแต่ผู้เป็นเวิน ผู้บ่าวก็มีแต่ผู้เป็นเวินผู้บ่าวก็มีแต่ผู้เป็นเวินสูงงามเป็นเพลินเป็นตาหักตาแพงผู้สาวก็มีแต่ผู้เป็นเวิน ผู้สาวก็มีแต่ผู้เป็นเวินอยากเชิญอยากเชิญมายังเมืองอุบลอยากเชิญอยากเชิญมาเที่ยวเมืองอุบล มาชมต้นเทียนพรรษา มาชมต้นเทียนพรรษางามตาการตาขบวนแห่นายนประเพณีสืบต่อมาดนประเพณีสืบต่อมาดนเฮาชาวอุบลได้สืบสานกันมาเฮาชาวอุบลได้สืบสานกันมา มามาเจ้าซุ่มเฮาน้องพี่มามาเจ้าซุ่มเฮาน้องพี่สาวนาลีนางน้องสีน้องย้อนสีแคนแอนฟอนย้อนใส่เสียงกองแอนฟอนย้อนใส่เสียงกองเป็นทำนองดนตรีมวนอีหลีเดอาย มวนอีหลี เฮ้ยเดอาย โย